R.O.H.A.N.2 เปิดให้บริการในสโตร์ไทย ทั้ง PC และมือถือ R.O.H.A.N.2 คือภาคต่ออย่างเป็นทางการของเกม MMORPG สุดคลาสสิกที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมยกระดับประสบการณ์การเล่นด้วยกราฟิกสมจริง และเอฟเฟกต์สุดอลังการผู้เล่นจะได้สัมผัสกับเผ่าพันธุ์และคลาส ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวพร้อมเนื้อเรื่อง และการพัฒนาอย่างไร้ขีดจำกัดผ่านระบบเควสและการอัปเกรดตัวละครอย่างต่อเนื่อง ระบบกิลด์เปิดโอกาสให้ร่วมมือกับผู้เล่นอื่น เพื่อทำภารกิจเฉพาะฝึกฝนกลยุทธ์ และรับรางวัลพิเศษ มากมาย ส่วนคอนเทนต์ PVP และสนามรบแบบ Open World ก็มอบความตื่นเต้นในการต่อสู้ทั้งแบบ 1v1 และศึกขนาดใหญ่เพื่อชิงเกียรติยศและรางวัลในขณะที่ระบบการค้าอิสระเปิดให้ผู้เล่นมีส่วนร่วมในตลาดเศรษฐกิจเสรีสร้างกลยุทธ์การค้าของตนเองอย่างเต็มที่ทำให้ R.O.H.A.N.2 เป็นเกม MMORPG ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัยได้อย่างลงตัวทั้งด้านภาพเสียงระบบการเล่นและความเป็นชุมชน